หนึ่ง แมวสีส้ม นิสัย ขี้อ้อน อ่อนโยน ร่าเริง พฤติกรรม เข้ากับคนง่าย ขี้เล่น ชอบอยู่ใกล้มนุษย์ ความเชื่อ เป็นแมวนำโชคนำพาความสุข สอง แมวสีขาว นิสัย สุภาพ อ่อนไหว ขี้ระแวง พฤติกรรม รักความสะอาด เงียบๆ แต่ขี้อ้อนกับคนที่ไว้ใจ ความเชื่อ สื่อถึงความบริสุทธิ์ นำพาพลังบวก สาม แมวสีดำ นิสัย ฉลาด สงบ มีโลกส่วนตัว พฤติกรรม อึด ทน ไม่แสดงความรักมากนัก แต่รักเจ้าของ ความเชื่อ บางวัฒนธรรมมองเป็นแมวนำโชค โดยเฉพาะญี่ปุ่น สี่ แมวสามสี ขาว ส้ม ดำ นิสัย ขี้เล่น ฉลาด ขี้หวง พฤติกรรม อารมณ์แปรปรวนบ้าง แต่น่ารัก ความเชื่อ เป็นแมวนำโชคโดยเฉพาะเพศเมีย เชื่อว่าใครได้เลี้ยงจะร่ำรวย กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ